ฮะ What? ว่าตกใจนึกว่าทีมแตก
อะไรวะบาสมาเมกูเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้ว
เล่นไอ้นี่ เล่นเกม
จัดมา
ระเบิดอันแรกนะเว้ย
ผมพร้อมแล้วครับ
สงครามลูกผู้ชาย
อ่า อันแรกมันบอกง่ายๆเลยว่าทุกคนต้องเริ่มจากไหนสักแห่งเว้ยรูปแบบระเบิดห้าอ่ามีเวลาห้านาทีสามโมดูลสาม strike
สามโมดูลสามสไตล์
อ่า เริ่มแล้วนะ
อ่าฮะ
กำลังโหลด หน้าจอนี้สำหรับคุณเท่านั้นห้ามผู้เล่นคนอื่นเห็นเด็ดขาด
อ่าแต่มึงแชร์จออยู่
กูแชร์เหรอวะ
<laughs> ไม่รู้
ไม่ได้แชร์
แชร์ป่ะไม่ได้แชร์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์แป๊บหนึ่งอ่ะไม่ทันแล้วเยี่ยมันนับเวลาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเสียเวลาแชร์ไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบกู้ขนาดนั้นหรอก
อ่า อ๋อ
<laughs>
เย็ดเก้
เออ
อ่า มีโมดูลปุ่มกดหนึ่ง อยู่สะมี
ปุ่มปุ่มใหญ่อะนะ
อ่า ปุ่มใหญ่ที่คำว่ากดหนึ่งแล้วก็มี
อ่าฮะมีมีคำว่าอะไรบ้าง
มีปุ่มเดียวเลย แล้วก็มีข้างๆมันมีหลอดอะไรสักอย่าง
อันนี้คือเมฆไม่ได้เห็นจอยแม็กใช่ไหม
ไม่เห็น
ต้องฟังอย่างเดียว
อ่าปุ่มสีอะไร
สีแดง
ปุ่มสีแดง ปุ่มสีแดงอ่าบนระเบิดมีแบตเตอรี่มากกว่าหนึ่งก้อนไหม
แบตเตอรี่นี่ดูยังไงวะไอสัตว์
พลิกพลิกดูถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
มันมีมันมีมันมีพอร์ตสีชมพูกับสีเขียวอยู่สองอันนะนะ
โอเคไม่ไม่มี
ไอ้เหี้ยพอด
ปุ่มเป็นสีแดงแล้วเขียนว่าอะไร
กด แตกแน่นอน
ปุ่มสีแดงแล้วเขียนว่ากดเฉยๆเหรอ
เออแตกแน่นอนแล้วข้างๆมันมีโมดูลที่เป็นอักษร ที่มัน มันเหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้คำสาปที่เอาไว้ใช้กับผู้หญิงต่างโลกอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันอักษรกรีกไม่ใช่เหรอวะไอ้สัตว์
ที่อะไรวะหน้า โมดูลสัญลักษณ์อ่ะฮะมีโมดูลสัญลักษณ์โมดูลปุ่มกดแล้วก็โมดูลอะไร
เออ มี มี อ่าแล้วก็มีโมดูลสายไฟสี่เส้นดำขาวเหลืองเหลือง
โอเคเอาเอาสายไฟก่อนก็ได้สายไฟมีสี่เส้นอ่าดำขาวเหลืองเหลืองเหรอ
ใช่
ถ้ามีสีแดงมากกว่าหนึ่งเส้นไม่ใช่ อ่าถ้า
อันนี้เป็นรุ่น serial เก้า ไอ ห้า เอ็กซ์ เอ็น แปด
ถ้าสุดท้ายเป็นสีเหลืองและไม่มีสายสีแดง ให้ตัดสายเส้นแรก
เส้นแรกคือลายดำหรือเหลือง ข้างบนสุดคือดำ
ก็ ให้
ถัดมาคือขาว
ให้ตัดเส้นแรกอ่ะตัดเส้นแรกอ่ะเส้นเส้นดำอ่ะ
อ๋อเพื่อนแม็กกำลังกู้ระเบิด
อ่า เขียว แสดงว่าผ่านบอกว่าวะ
ถูกปะ
มันขึ้นเป็นสีเขียวผ่าน
เออถ้าเขียวขึ้นเขียวแปลว่าผ่าน อ่าปุ่มกดเมื่อกี้ปุ่มกดบอกว่าเป็นปุ่มกดสีแดงมีคำว่ากด
สองนาทีแม็กสองนาที
ใช่แล้วก็มีตัวอักษรสี่แล้วก็มีโมดูลตัวอักษรสี่อัน
เอ่อปุ่มสีแดงเหรอสีแดงและเขียนว่ากดค้างให้กดปุ่มแล้วก็ปล่อยทันที
เอา กดค้าง
ใช่ไหมมันเขียนว่ากดค้างหรือเปล่า
ไม่คำว่ากดแบบกดดื้อๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเอาโมดูลไอ้นี่ดีกว่าปุ่มอักษรเนี่ย
สัญลักษณ์ จากแถวด้านล่างทั้งหมดมีแถวสี่ตัวบน มันมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง
มี มีอันแรกเป็นเลขหก อันที่สองอ่าซ้ายบนคือหกอ่าขวาบนคือ
เลข
ตัว E กลับด้านแล้วก็มีจุดข้างบนสองอัน
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็อ่าขวาล่างเป็น เอ อี ตัวเล็ก
อ่าฮะ
ชนหลังกันแล้วก็ อีกอันเป็นรูปคล้ายๆ O แต่มีฐานสองอันข้างล่าง
โอเคงั้นกดกดหกกด
มีก้า
E กด A E กดโอเมก้า
โอเคผ่าน
อ๋อ อ่าเหลืออันเดียว ก็ ถ้าเป็นปุ่มสีแดงให้และเขียนว่ากดค้างให้ปล่อยให้กดแล้วก็ปล่อยทันที
อันนี้เป็นกฎธรรมดาที่มันมีแค่คำว่ากฎเลยกอดอเลยอะ
ไอ้เฮียนี่ไม่เห็นมีเลย
ไม่เกมนี้มันแปลไทย
อ่า บนบนตัวระเบิดมีแบตเตอรี่มากกว่าสองก้อนแล้วมีไฟ
ภาษาอังกฤษไทย
ติดที่แถบรหัส เอฟ อาร์ เค ป่ะ
เอฟ อาร์เค
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าปุ่มเป็นสีน้ำเงินก็ไม่ใช่ ถ้าบนระเบิดมีแบตเตอรี่มากกว่าหนึ่งก้อนและปุ่มเขียนว่าจุดชนวนก็ไม่ใช่
เดียว
ถ้าปุ่มเป็นสีขาว ก็ไม่ใช่
ด้าน ด้านบน
ถ้าบน
ด้านบนเป็นคำว่าซิก
ตัวระเบิด
ด้านข้าง
เรียนสี่คนหนึ่งห้ามมอง
อ่าขวาล่างเป็นคำว่าคา
หากทุกข้อที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ไม่ตรงกับปุ่มที่อยู่บนตัวระเบิดเลยให้กดปุ่มค้างไว้อ่ากดค้างไว้
ค้างไว้กี่วิ
แล้วปล่อยปล่อยตอนตอนมีเลขหนึ่งอยู่ในหลักใดหลักหนึ่งในตัวแถบนับเวลา
เบื่อแน่
ได้ป่ะ
เฮียกูลืมแทน ไม่มีอะไรขึ้นเลยแม็ก อ๋อมัน
แถบสีขาวไง
ในแถบนับเวลาเว้ย
ไม่ได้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 
อะไรนะแม็กแม็กว่าไง
มึงนับถึงยี่สิบเอ็ดดิแล้วค่อยปล่อย
ก็เมื่อกี้ตรงยี่สิบเอ็ดมันไม่ได้เว้ย
อ๋อเดี๋ยวนะไฟ
คอนเทคใช่เหรอ
เมื่อทำการปลดปุ่มค้างไฟที่แถบด้านขวาจะติดขึ้นอ๋อมึงกดค้างก่อนแล้วไฟมันขึ้นว่าอะไรขึ้นสีอะไร
สิบวิสุดท้าย
สีขาว
แล้ว
สีขาวปล่อยตอนเลขหนึ่ง
เนี่ยขึ้นอยู่
ตูมแตกไอ้สัตว์
รึม
ถ้าปล่อยตอนเลขหนึ่งถูกแล้วไหมเหรอปล่อยปุ่มเมื่อเวลาที่เหลืออยู่มีเลขหนึ่งในหลักใดหลักหนึ่งก็เหมือนกันนี่
ใช่ก็ตอนแรกกูกดตอนยี่สิบเอ็ด
สามเอ็ด
เออสามเอ็ด
มึงปล่อยไม่พอดีแม็ก <laughs>
ตัดมาถึงก็แตกเลยว่ะยัดเข้
ไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งเจ๋งดีว่ะ
คนหนึ่งห้ามมอง
ไอ้เหี้ยแล้วมืดด้วยอ๋อ
มองอย่างเดียว
เอาโอ้โหอ่ะ อันนี้สามโมดูลเหมือนเดิม
เดี๋ยวระเบิดสื่อสารกัน
อันนี้เอาสายไฟก่อนนะเป็นโมดูลสายไฟหกเส้น เริ่มจากบน
สายไฟหกเส้น
เริ่มจากบนคือขาวน้ำเงินเหลืองแดงแดงน้ำเงิน
เหี้ยยาวใช่ไหม
ขะ
นั่นแหละ
นี่
ขาวน้ำเงินเหลือง
ขาวน้ำเงิน แดงแดงน้ำเงิน
อะไรนะขาวน้ำเงินแดงแดงน้ำเงิน
ใช่
ถ้าไม่มีสายไฟสีเหลือง
น้ำเงินเหลือง
มี
และตัวเลข
หรือ
ไม่ไม่มีตกลงมีหรือไม่มี
มีหกเส้นทั้งหมดมีขาวน้ำเงินเหลืองแดงแดงแล้วก็น้ำเงิน
นะ อ๋อขาวน้ำเงิน เหลืองแดงแดงน้ำเงินถ้ามีสีเหลืองหนึ่งเส้น และมีไฟสีขาวมากกว่าหนึ่งเส้น
สายไฟสีขาวมีหนึ่ง
ไม่ ถ้าไม่มีสีแดงก็ไม่ใช่มิฉะนั้นให้ตัดตัดตัดเส้นที่สี่ตัดตัดเส้นที่สี่
มีแบตเตอรี่สองอันตอนนี้
อ่าผ่าน
เดี๋ยว
โอเค
อ่าแล้วก็คราวนี้มีอักษรพิเศษเหมือนเดิมโอ้ย
อักษรพิเศษ
มึงดูข้างกล่องมึงก็ได้แม็ก
อ่า มี C กับด้านตรงกลางมีจุด แล้วก็มีมีตัว Q แล้วก็มีตัว X Y ที่มันเขียนติดกันน่ะ แล้วก็มีรูปดาว
อ่าฮะ โอเค Q C ดาว X Y
Q ไม่ได้ผิด
ฮะ Q ไหนวะ
อ่ามันเป็นตัว O ที่ลากลากเส้นเพิ่มอ่ะ
ก็ใช่ก็ก็ Q ตัว C กับด้านใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ดาวใช่ป่ะ
ดาวแล้ว
มีจุดตรงกลางด้วย
แล้วก็ X Y
ใช่ X ที่มันเป็นตัวเขียนแล้วก็มี Y ต่อท้ายอ่ะ
เออนั่นแหละ
แต่กูกด Q แล้วมันมันแดงเว้ย
อะไรวะ X
ไม่ใช่ตัวคิว
Y
โอเค
มึงไปดูแบตเตอรี่ตรงกลางก่อนก็ได้นะ
ก็เป็น ตัว O ขีดล่างไม่ใช่เหรอก็น่าจะถูกกันนะ
ไม่มันไม่ใช่ตัว O ขีดล่าง คล้ายๆริบบิ้นน่ะมันคือวนคล้ายๆริบบิ้นน่ะ
ไอ้เหี้ยมัน
อ๋อวน วนคล้ายๆริบบิ้นเหรอตัวนั้นเหรอ
อ่า ใช่
อ่างั้นงั้นตัว C ริบบิ้นดาว X Y
ผ่าน ทีนี้
โอเค
มีอ่าโมดูลอ่าปุ่มที่มันเป็นคำว่าจุดชนวนปุ่มสีเหลือง
ปุ่มใหญ่เหรอ
ใช่
ปุ่มสีเหลืองจุดชนวนเหรอ
ไอ้เหี้ยมีแบตเตอรี่สองอันด้วยนะวันนี้
ถ้ามีปุ่มสีเหลือง ให้กดค้างไว้
ค้างไว้ยังไงวะ
กดค้างไว้ก่อน กดกดค้างกดค้างไว้แล้วไฟขึ้นเปล่า
สีแดง
สีแดง ก็ปล่อยตอนเลขหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะ
ในหลักใดก็ได้นะ
เออในหลักใดหลักหนึ่ง
ไม่ได้
เขียนอะไรวะเนี่ย
ปักข้างหลังเปล่า
อ๋อต้องข้างหลังเหรอวะ
ไม่รู้
ตูมแตกไอ้สัส
ก็มันเขียนว่าหลัก
มึงไปกดซ้ำ
มันเขียนว่าหลักใดหลักหนึ่งอ่ะ
เออมันเขียนหลักใดหลักหนึ่งมันก็มันสองหลักเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ปุ่มเป็นปุ่มอะไรนะเมื่อกี้ปุ่มสี
ปุ่มจุดชนวนสีเหลือง
เหลือง
จุดชนวนสีเหลือง
มึงต้องเอาแบตเตอรี่ออกก่อนเปล่ามีสองอัน
มันเป็นเกมภาษาไทยเหรอวะ
อ๋อ
มันมีแปลไทย
นี่ไงถ้าถ้าบนแบตถ้าบนระเบิดมีแบตเตอรี่มากกว่าหนึ่งก้อนและปุ่มที่เขียนว่าจุดชนวนให้กดและปล่อยทันที
แปลไทยมีแปลไทย เมื่อก่อนมีแต่ภาษาอังกฤษ
อ้าว
<laughs>
ไอ้สัตว์
คนถือเอกสารห้ามมองเกมส่วนคน
ใช
ไอ้เหี้ยไอ้แม็กมันไอ้แม็กมันไม่ดู
่
คน
รอบกล่องเลย
ถอนระเบิด
เออเห็นแล้วแต่ว่า
<laughs> กูจะถามว่าแม็กมันไม่เช็คแบตเตอรี่ก่อนเหรอ
ไม่เห็นแล้วแต่ไอ้เมฆมันไม่ได้ถามไงกูก็เลยลืม
ไอ้เหี้ยมันก็ควรบอกดิคนถามมันไม่รู้เว้ยว่ามีอะไรบนกล่อง
บาสเล่น
ต้อง print
แม่งมัน
อ๋อ
paper ด้วยนะอ่านเป็นพี
ก็ต้องให้คนบอกบอก
ดี เอฟ แม่งไม่ทัน
ไม่นะไอ้เหี้ยตายไปสองชีวิตแล้วไอ้สัตว์
ภาคใหม่เหรอบาสหรือมึงเล่นภาคเก่า
ฮะไม่
ภาค
กูไม่เคยเล่นสภาเว้ยกูดูคนอื่นเล่นใน
ปัญญาอ่อนดี
YouTube
ไม่กูหมายถึง Men of War
อ่าระเบิดลูกใหม่เอาเริ่มที่สายไฟก่อนนะ
ภาคเก่าภาคเก่า ใหม่ยังไม่มา มันเพิ่งมันเพิ่งประกาศว่ากำลังจะทำ
อ่า
อ่ะ
บนอ่าเป็นโมดูลสายไฟสี่เส้น
อ๋อ
มีเหลืองแดงขาวเหลือง
โมดูลสายไฟสีเส้น เหลืองแดงขาวเหลือง
เสียงอะไรวะ
เอ่
นาฬิกา
อ ถ้าเส้นสุดท้าย
เออ เชอร์แมนมาแล้วกัน
ไม่ใช่ ถ้ามีสายน้ำเงินไม่ใช่
กันเหนียว
ถ้าไฟสีเหลืองมากกว่าหนึ่งเส้นให้ตัดเส้นสุดท้ายตัดเส้นสุดท้าย
เขียว
โอเค
คราวนี้มีอ่า มีอักษรเหมือนเดิมสี่ตัว
ว่าแล้วต้องมา
อ่ามีเครื่องมีเครื่องหมายไม่เท่ากับเอียงเอ้ยไม่เท่ากันเอียงเอียงเอียงอยู่อ่ะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ไอโอมีฐานข้างล่างสองอัน
โอมีฐานข้างล่าง
มันเป็นโอเมก้าเฉยๆอะไรพี่
อ่าโอเมก้า
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ E กับด้านข้างบนมีจุดสองอันแล้วก็มีเลขหก
อ่าฮะ
ซิกมาซิกมาเลขหกกลับด้าน
หก หก E ไม่เท่ากับโอเมก้า
เอ้ยไม่ใช่
หก E ไม่เท่ากันโอเมก้าโอเคผ่าน ตอนนี้มีคำว่าปล่อยแล้วบน บนอ่าตัวระเบิดมีไฟสีขาวขึ้นที่ ที อาร์ เอ็น
นะนี่โมดูลไหนเนี่ย
ไม่มีแบตเตอรี่
โมดูลไหน
อ่าโมดูลปุ่มปล่อยเป็นปุ่มสีฟ้าปุ่มใหญ่
ปุ่มเหรอ ปุ่มปล่อย
มีคำว่าปล่อย
ปุ่มสีฟ้า ปุ่มสีฟ้า ปุ่มปุ่มสีน้ำเงินมีคำว่าปล่อยเหรอ
ใช่ไม่มีแบตเตอรี่
ไม่ใช่ ไม่มีแบตเตอรี่
แล้วก็ serial เป็น ยู ดับเบิลยู สี่ อี เอฟ แปด
ปุ่มสีเหลืองปุ่มสีแดง ก็กดค้างดูสีไฟ
สีแดง
สีแดงปล่อยเมื่อเวลาอยู่ที่ที่เหลืออยู่มีหลักมีเลขหนึ่งในหลักใดหลักหนึ่ง
เอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงปล่อยทำไมเม
ใหม่ดิพี่กดใหม่
ไม่เอ้ยไม่ใช่เมาส์มันหลุดเว้ย
โหล
เมาส์กูแม่งไม่ดีแล้ว
ว่า อ๋อ
โอเค
อ้อ
รอดอ๋อ แตกไปสองสวยพี่สวย
ไม่ตายแล้ว
รอดตาย
สัตว์
เดี๋ยวค่อยมาคุยในดิสก็ได้
ไม่ตายแล้ว
เออ
เออไม่ตอนนี้กูเล่นเกมอยู่กับเพื่อน อ่า ได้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 
อ๋อ Action the Hero ว่ะ
โอเค โอเค
อ๋อเป็นกันแล้วสินะ
ไอสัตว์มา ไอ้เหี้ยแม่งปุ่มไอ้โมเดโมดูลปุ่มนี่โคตรงงเลย แค่อ่านคู่มืออย่างเดียวแม่งอย่างยาก
ไอ้เหี้ย คนกดไอ้เหี้ยอันตรายด้วยถ้าเกิดอันอื่นพลาดมานี่คือแก้ปุ่มนี่ยากสัตว์
ไม่ได้เอาฝรั่งเอาคนกู้ระเบิดกูมาเล่น
พี่แม็ก
สื่อสาร
อ่า
ต้องใส่ชุดกันระเบิดสิวะมันจะมันจะ
โคตรดี
โอเคอันนี้เป็นสองจุดหนึ่งแล้วนะ มันอธิบายคร่าวๆว่า
อ่าฮะ
อ่าระเบิดซ้ำๆเดิมๆจะช่วยให้ผู้ผ่อนคลายงั้นเหรอระเบิดนี้ทำให้ผ่อนคลายแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นมีสามโมดูลสามสไตล์เหมือนเดิม อ่าเวลาห้านาทีเหมือนเดิมเริ่ม
มีอะไรบ้าง
มันจะเป็นโมดูลหน้าตาประหลาด
ยางใจเย็นรอโหลดอยู่
อ๋อ
ไฟยังไม่ขึ้นเลยว่ะอ่ะขึ้นแล้ว อ่ามีโมดูล ที่มันเป็นปุ่มสี่อันน่ะที่มัน มี
ปุ่มสี่อัน
ปุ่มสีอ่ะปุ่มสีอ่ะ
เล่ม
อ่าปุ่มสีปุ่มสีไซมอนเซ
อ่าข้างบนคือน้ำเงิน ฝั่งซ้ายคือแดงฝั่งขวาคือเหลืองฝั่งอ่าข้างล่างคือสีเขียวแต่สีเขียวกระพริบ
อ่ามันจะมีหนึ่งสีทั้งหมดกระพริบแล้วก็ใช้ตารางที่ถูกต้องด้านล่างกดสีปุ่มแรกจะเริ่มกระพริบตามด้วยปุ่มอื่นถัดมา
อ่า
วนซ้ำตามลำดับจะถูกต้องปุ่มอะไรกระพริบ
สีเขียว
ปุ่มสีเขียวกระพริบไม่มี strike
ไม่มีสไตล์คือไงวะ
เรายังไม่ได้ strike ถูกไหม
ใช่
อ่าปุ่มสีเขียวกระพริบ เอ่อต้องกดปุ่มสีเหลืองเหรอ
มีแบตเตอรี่ข้างข้างล่าง
อ่ามีแบตเตอรี่สามจุด
ด้านด้านข้างนั่นเอง
เดี๋ยวนะกดยางปุ่มสีเหลืองสีน้ำเงินสีเหลือง
ยัง เอาเริ่มจากอะไร
เหลืองน้ำเงินเหลือง ใช่ป่าวะกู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 ไม่ค่อยเข้าใจกับไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
เหลือง น้ำ ไม่ได้ น้ำเงินไม่ได้เหลืองถูกจะตายไปหนึ่ง
มี strike หนึ่งปุ่มอะไรกระพริบสีเขียว
อ่าตอนตอนนี้เป็นเขียวเหลือง
ฮะ
ตอนนี้กระพริบสอง
เขียวกระพริบเหลืองกระพริบ
ตอนนี้กระพริบคือสีเขียวคือสีแรกแล้วตามด้วยสีเหลืองกระพริบตาม ตื้อตื้อเลยเนี่ยเหี้ยเสียงปวดแสบหูชิบหายเลย ตื้อตื้อ
เฮียกูไม่เข้าใจว่ะ strike หนึ่ง strike สอง
จบแล้วคนอ่านคู่มือไม่เข้าใจ <laughs> ไปนอนแล้ว
ไม่นะเมฆมึงจะทิ้งกูไว้ในดงระเบิดไม่ได้ไอ้สัตว์
ปุ่มหนึ่งสีจากทั้งหมดจะกระพริบใช้ตารางที่ถูกต้องด้านล่างกดปุ่มที่มีสีสอดคล้องกัน ปุ่มแรกจะเริ่มกระพริบตามด้วยปุ่มอื่นถัดมาและวนซ้ำตามตามลำดับ จำนวนปุ่มที่ต้องกดจะเพิ่มขึ้นทีละปุ่มเมื่อรอบถัดไปจนกว่าโมดูลโมดูลนี้จะถูกแก้สำเร็จ สีเขียวกระพริบ
อืม
ให้กดปุ่มสีเหลือง
อ่ากดไปแล้วตอนนี้เหลืองกระพริบด้วย
เหลืองกระพริบด้วยทีนี้สีเหลืองกระพริบเหรอสีเหลืองกระพริบ
ใช่
หนึ่ง strike ใช่ปะให้กดสีแดง
ใช่ ต้องกดสีเหลืองก่อนไหม
<coughs> ทำไมมันลุ้นจังวะพี่เสียงมันอย่างลุ้นเลยอะ
ไม่ต้องไหมอ่ะ กดสีแดงลองกดสีแดง
ไม่ได้ ไอ้สัตว์ไม่ได้
ฟิลเหมือนหนังระเบิดไง
เหลืองแดงเปล่า
คนหนึงตัดสายคนหนึงสื่อสารอยู่ด้านนอก นั่ง
มึงต้องกดเหลืองแล้วแดงเพิ่มไหม
ระเบิด
เนี่ยพี่มันต้องมีเพลงบิวด้วยเหรอวะ
แตกไอ้สัตว์
อ๋
<laughs>
ไอ้
อไอ้เหี้ย
สวย
เดี๋ยวนะมันทำยังไงวะ
มันต้องกดตามจังหวะด้วยเปล่า
มันมีสีเขียวไม่ต้องอ่ะมันมีสีเขียวกระพริบ
นายจะต้องตัดสายสีเหลือง
ไม่คืออันแรกอัน
เหลือง
ก่อนแล้วก็ตัดสาย
แรกถูกแล้วเว้ยคือ
สีน้ำเงิน
สีแดง
คือเขียวแล้วก็เหลืองเอ้ยกดเหลืองอะถูกแล้ว
นายกูระเบิดก่อน
ปุ่มแรกจะเริ่มกระพริบตามด้วยปุ่มอื่นถัดมาและวนซ้ำต่อไปตามลำดับก็คือมึงต้องวน เขียวเหลือง
แล้วก็มาเขียวแดงเปล่าวะ
แล้วก็พอเหลืองเหลืองกระพริบก็เป็นเขียวแดงเอ้ยเป็นเหลืองแดงเนี่ยเขียวเหลืองแดง
เหลืองแล้วแดงไม่ได้เว้ย
แล้วก็กด
เพราะกูกดเหลืองแล้วไปกดแดงแตกเว้ย หรืออาจจะต้องเริ่มจากเขียวไปแดงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้ไม่ได้กด แต่รอบใหม่เป็นโบนัสใหม่แล้วล่ะ
ใครเขาเชิญบอทมาวะเนี่ย
มาไอ้สัตว์
เนี่ยมันบอกว่าสิ่งนี้เหมือนกับของเล่นที่น่าจะเคยเล่นสมัยเด็กๆคุณต้องกดปุ่มตามลำดับสีที่ปรากฏ ต่างกันตรงอันนี้น่าจะเป็นของเลียนแบบที่ซื้อได้จากร้านทุกอย่างยี่สิบบาท
อ่าตอนนี้นะมีโมดูลสายไฟ สี่เส้นน้ำเงินน้ำเงินดำดำ
น้ำเงินน้ำเงินดำดำสีเส้น
ใช่
น้ำเงินน้ำเงินดำดำ เอ่อตัดสายไฟเส้นที่สอง
ผ่าน แล้วก็มีเซซามิเหมือนเดิม
อ่าเซซามิสีอะไรครับกระพริบ
อ่าสีเหลืองสีเรียวต้องดูไหม
สีเหลืองกระพริบ สีเรียวมีสระไหม A I O U
มี E มี A มี E
มี E มี E โอเคดูอันบน อ่าสีอะไรนะสีอะไรกระพริบนะ
สีเหลือง
สีเหลืองกระพริบ กดสีเขียว
ถูก
อ่าทีนี้ ตอนนี้สีเขียวกระพริบถูกไหม
ตอนนี้สีแดงกระพริบว่ะ
สีแดงกระพริบเหรอ
ใช่
สีแดงกระพริบต้องกดสีน้ำเงินแต่กูคิดว่ามึงต้องกดไล่จากของเดิมป่ะ
ถ้าเดิมคือสีเขียวนะ
เออสีเขียวสีน้ำเงินดิ
อ่าได้
ใช่
เออ แล้วตอนนี้สีอะไรกระพริบ
อ่าเป็นเขียวล่าสุด
เขียวกระพริบเหรอ
อ่า
เขียวกระพริบต้องกดสีเหลืองก็เป็นเขียวน้ำเงินเหลือง
เขียวน้ำเงินเหลือง
งอ
ตอนนี้ก็พริบหมดเลยสี่อันละ
อ่า อ่าก็เหลืออันสุดท้ายอะเขียวน้ำเงินเหลืองแดงป่ะ
เขียวน้ำเงินเหลืองอ้อผ่านแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ รอดเลย
อันนี้ใจเย็นๆนะเมฆอ่าโมดูลปุ่มปุ่มใหญ่ๆสีสีเหลือง
อะไรวะ
สีนวลน่ะ
ปุ่มกดใหญ่ ปุ่มกดใหญ่สีนวลน่ะ
สี เออขาวๆนวลๆเออ
สีเหลือง
สีครีมเหรอไอ้เหี้ยสีครีม
เออมีคำว่ากดแล้วก็แบตเตอรี่มีทั้งหมด
แต่ถ้าเปิดฝาออกมาเป็นสีเหลืองออกไหม
แบตเตอรี่มีทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะมีคำอ่ามีคำว่ากด
มีคำว่ากด แล้วก็มีแบต
เป็นปุ่มสีขาวแบตเตอรี่มีไหม
แล้วก็มี สามอัน
แบตเตอรี่มากกว่าหนึ่งก้อนปุ่มไม่ได้เขียนว่าจุดชนวนถูกไหม
ใช่
อ่าแบตมากกว่าสองก้อน
มันมีถ่านใหญ่สองถ่านเล็กสอง
อ่ามีไฟติดที่แถบรหัส เอฟ อาร์ เค ไหม
แถบรหัสไม่มีด้วยซ้ำมามี M A M S A อ่ะ
โอเคช่างมันถ้างั้นไม่ใช่ปุ่มสีเหลืองตกลงมันสีเหลืองหรือสีขาวมึงบอกกูทีดิ
มัน
มึงเปิดฝาออกมาก่อนดิแม็ก
สีเหลืองไอ้เหี้ย
สีเหลืองไอ้สัตว์
อ๋อ
เออปุ่มสีเหลือง
เหลืองแบบเหลืองอ้อยเลย
ไอ้เหี้ยทำไมฝาแล้ว
ปุ่มสีเหลือง
มีฝาเข้าไป
ปุ่มสีเหลืองให้กดค้างไว้
มีแบตด้วยนะ
ไฟขึ้นสีอะไร
มีแบตด้วยนะ
เออไฟขึ้นสีอะไร
สีน้ำเงิน
ไฟขึ้นสีน้ำเงิน อ่าให้ปล่อยตอนมีเลขสี่
อ่าได้ไอ้สัตว์
อยู่แล้ว เยสแม็กไม่ระเบิด
เจ็ดเย่รอดแล้วว่าย
แม็กไม่แตกแล้ว
ไอ้เหี้ยแตกจนหมดแรงแล้ว
ไอ้เหี้ยกว่ากว่าจะทำเซซามี่เป็นไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมันต้องกดซ้อนกดแบบกดซ้ำปุ่มเดิมวนไป
อ๋อ ใครแว้นวะ